อ่อนน่ะ
พี่น้อง เอาโชว์ปูดูครับ โอ้โห ตัวยังไงครับ ได้ยกขึ้นมึงดู
เหรอเอาตัวอ่อนไปวะ
เอาปล่อยตัวอ่อนดิมันบ่ยอมปล่อยแล้วมันกัดตัวอ่อนตายเลยนะ
เดี๋ยว นี่
เอาตัวอ่อนก็เอามาน้ำร้อน
เห็นวะ
สองตัว
อันนี้ปูนิ่ม
ได้คู่หนึ่งเลยครับตัวนี้
บอกเป้งๆเนี่ยครับ
สวัสดีครับหมอลำเกษตรกรครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาจับปูครับ ปูที่สิจับสิเป็นปูม้านะครับ มื้อนี้เขาก็มาที่ชายหาดนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ปูซานครับปูซานประเทศเกาหลีใต้นะครับสิพาไปจับปูบรรยากาศงามๆนะครับมีโอกาสออกมาเที่ยวนะครับเลยพาพี่น้องไปเที่ยวนํไปชมปูพร้อมกันครับ ไปสิพาไปเบิ่งปูมา ตรงนี้จะเหมาะในการจับปูอีดีครับเพราะว่าน้ำขึ้นจะบ่แรงนะครับ ล้อมรอบจะเป็นภูเขาเบิดเลยครับ หมูพอบนเบิ้งให้รอบแล้วเป็นภูเขา อ๋อนายพรานไปไกลแท้นายพรานมาพี่ก่อนนายพรานมาจับให้เขาเจ้าเบิ้งก่อนเนี่ย พาพี่น้องมาถ่ายเบิ้งนะครับปูมันจะอาศัยอยู่น้ำ ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับเพราะมันเจอคนมันจะมุดนะครับอ๋อแลนตกใจนะครับ เมื่อนี้ มีนายพรานครับมาจากชัยภูมิครับน้องก๊อฟนะครับไอ้น้องก๊อฟเป็นคนจับมื้อนี้ผมสิทายอย่างเดียวนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ผู้นักล่ามาตามหาฝัน จากเมืองชัยภูมินะครับมาตามหาความฝันล่าเงินวันน้ำกันนะครับ อย่าเพิ่งย่างไปก่อนไฟไม่ละจับปูให้พี่น้องมันก่อนได้เบิ่งก็ได้หลายปานใดแล้ว นี่นะครับ โอ้โหได้ตัวใหญ่ไว้เอายกขึ้นมาโชว์ดู ได้กุ้งน้ำ นี่ครับอันนี้คือปูม้านะครับให้น้องขึ้นมาโชว์ก่อน อยู่บ้านเขาขายแพ้แล้วไม่ยังปูหนีบติ ปูหนีบมือติโอ้
เดี๋ยว ส่งให้ดี
นี่ครับ
ดำเอาเมื่อกี้
น้ำใสครับน้ำบานเขาเจ้าครับ
แต่น้ำอยู่เย็น
ซองลงไปนี่เห็นปูเห็นปลาเห็นเบิดเลยทั้งไต
แต่น้ำทางนี้เย็นนะอุ่นนะ
ตอนนี้ที่ผมอยู่นี่น้ำเพียงหำนะครับเนี่ย ก๊อฟใส่เบิ่งดูได้ปูไหลไว้ก๊อฟ เอาผลงานมาชมดู เลือกเอาแต่ใส่บิ๊กๆครับไปเอาไปหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้ว เอา ว่ามันเป็นโล2 โลเลยทีนี้ ตัวใหญ่ครับใส่บิ๊กครับเดี๋ยวขึ้นฟังเดี๋ยวไปถ่ายชมครับว่าได้ลายเป็นไง ตอนนี้ระดับน้ำเพียงเอวนะครับ แต่บอกกล้าถ่ายลงไปเลิกกว่านี้ครับ ย่านโทรศัพท์ตกน้ำครับ โทรศัพท์ตกน้ำแล้วสิว่ามี โทรศัพท์ใส่โอนเงินกลับบ้านบ่ได้อีกช่วยอีกเอานี่ตัวนึงมาจับเอานี่เนี่ย อุดเนี่ย
เนี่ยไอ้ดิ่งไฟไม่แจ้งจริง ไปแล้วไปแล้ว
ไฟพี่เป็นสีแดงมันก็เลยเห็นดี
หมุด
เดี๋ยวมันจะเข้าที่ขุนแล้วเดี๋ยวพี่ไล่ออกไปนั่นเห็นไหม โอเค
โอ้ย
ไอ้เบิ้งผลงานฟังนี่ดู เอาเก็บมาทำไมเก็บสาหร่ายเก็บอะไรมาลังอ่ะ
โอ้ยก็ได้เยอะอยู่
เอาสาหร่ายเก็บสาหร่ายออกนะเก็บสาหร่ายออกนะ
ปล่อยไว้ให้กินนั่นแหละเดี๋ยวไปใส่
<laughs> นี่น้ำเลยขึ้นมาครับโอ้ยมาแล้วมาพี่แล้วมาพี่แล้ว
ปล่อยมันปล่อยมัน เฮ้ยผู้หลังแม่งตัวใหญ่เดี๋ยวเอาตัวนี้กัน
น้ำเลิกก็จะจับยากนะ
อีกตัวนึงเนี่ย
แล่มันหนีแล้ว ตัวใหญ่ดิ
เนี่ย
เห็นมาทางนี้แหละเห็นมาทางนี้แหละตรง
ค่อย เดี๋ยวไหนยังเลย
ตัวน้อยตัวน้อย
ตัวนี้ตัวน้ำเลย
เป็นปิ้วทางนี้แหละ บ่เขียนหรอปะ ได้บ่
ให้ดิ บ่เหลือเลย
กุ้ง
ตัวใหญ่บ่
กุ้งตัวใหญ่อยู่นั่นกุ้ง นี่ว่าอะไรนั่นรอเห็นมันมุดน้ำก่อนเห็นมันมุดดินก่อน
ไม่ลงน้ำลึก
ได้บ่
อุ้ยโอ้ยมันเรียนตามมือผมเอง
บ่ท่านนั่นน่ะปูตัวนึง
ตัวน้อย
เลือกเอาแต่ใส่ไงครับ ตอนนี้ครับปูหลายทางอีหลีครับ
ไม่ ไงกัน
ระวังด้วยนะ ตัวใหญ่มันกัดนะ
โอ้ย
โอ้ไปแล้ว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 นี่มุดดินแล้วมุดดินแล้วคุบเลย
คืออะไรอีกอ่ะแม่ปูย่างไหลมึงดีไหม
เออ
พี่
เชื่อ พี่น้องบ่ได้เห็นน้ำ วันนี้ร่มนิ่งครับปูหลายครับ เลือกเอาตัวยังไงครับเป็นหนึ่งครับนั่นนะ
นี่เอียงน่ะ
โอ้นั่นก๊อบก๊อบตัวนั้นก็ใหญ่นั่นก๊อบ
เออเดี๋ยว
นี่ครับ
ยังไม่
พี่น้องก็สิเห็นว่าชัดปานใดนะครับ เพราะว่าน้ำมันเลิกครับตอนนี้น้ำมันเพียงเอวนะครับ
พูดอะไรอีกเหรอพาดเลี้ยง
โอ้ผุ่นตัวหนึ่ง
ตัวเลย
เอาตัวนี้เอาตัวนี้มันได้ก่อน
ไปแล้ว
โอ้ไปแล้วว่าท่านเอาไหมมันหลายอยู่แล้วนี่ หลายกันอีหลีครับมื้อนี้ครับ แล้วจะได้คัดเอาใส่มันนะครับเอาใส่ตัว งามๆนะครับ เอาเป็นหนึ่งนะครับ
โอ้ยเนี่ยตัวนี้อ่ะ ปาดสองดิ เฮ้ยดิ
ฮะ
สองนี่ไหม
ได้อีกตัวบ่สอง
ได้แล้วหนึ่งยังไง บักใหญ่เลยคุณอ่ะ
บ่เห็นแล้วน้ำขุ่นแล้ว น้ำมันขุ่นแล้ว
เดี๋ยว
นี่ตัวหนึ่ง
มันอยู่นี่แหละ เอาได้อีหลี
<laughs> เดี๋ยวพวกนี้สิ <laughs> บักนั้นมันเข่าไตใหม่ละ
เออไป
แถวนี้น้ำขุ่นเนาะ
โอ้ไฟไหม
เนี่ย โอ้น้ำขุ่นแล้วมันหลายมันคือมาหากินมากนี่เนาะ
เห็นอีกบ่
น้ำมันขุ่นบ่เห็น ขันบ่ใหญ่อีหลีบ่เห็น
เสียงไปน้องอยู่
คำทั้งนั้นเป็นได
สิขาดมีเดียว เวลาผิวน้ำไป ถ้าขับ
นี่ตัวนี้ใหญ่บ่นี่
เสีย
นี่ น้ำมันขุ่นเลยบ่เห็นสัตว์
โอ้ยไม่ใช่ไปเลย ถ้าขับไปอีกหน่อยเดี๋ยวเอาสอบมาดิ รู้สึกว่าถุงแน่นนะ
เบิ่งฟังนี่ก็น้ำก็เป็นสีสิ โอ้น้ำเขาจะเอากั้นบ่ให้อันเนี้ยมันสกปรกไป เนี่ย
มันตะกอนทรายเด้อเพิ่งเอาทรายมา
เขาจะเท แมนเททรายลงไหมแต่ก่อนทราย พอมันสะอาดแล้วก็จะกระปล่อย เห็นบ่ หูจักแล้วเป็นยังคือกัน
แต่นี่มันไม่เห็นได้เนี่ยทรายเนี่ย เยอะกว่านี้อีก
ตอนนี้ขึ้นฝั่งแล้วครับพี่น้องครับ
เออ
มาเอาปูมาเทเบิ่งดูบ่นี่
เนี่ย
ได้เต็มกล่องแน่นอนครับ
โอ้มันหลายเลย
วันนี้เต็มกล่องแน่นอน
อยู่นี่ได้อยู่2 โลเนี่ย
เอามาเท
นี่จะใส่บิ๊กๆครับไปเทไปเท
ให้แก่เดี๋ยว
นี่เซียน ไม่ดำน้ำเลย แต่ก็ใหญ่อยู่นะ
บ่ดำน้ำเลือกเตอร์เปียกเบิด
ก็พูดเอามันเอาไม่ได้ไง
โอ้ดำ โอ้ดำดำน้ำมาเลยนะครับโอ้ของแท้ไหม
เอ้ยกุ้ง
โอ้ได้กุ้งด้วยโอ้นี่แหละเอาไปย่าง
เด็กกุ้งหลายตัวครับมื้อนี้ครับ
เอามือนี่ได้กุ้งหลายตัวดิโอ้เอาแยกมึงดูครับแยกกุ้งแยกกุ้ง
อ๋อ
มีดอกเป่ง
เบิ่งรองเท้ากับปูใช่กันครับ
โอ้ล้นเลยล้นเลย
ตัวใหญ่ครับ
กูไอ้เหี้ยไปเลี้ยง
ๆ
บ้าได้หลายก็เดี๋ยวรอบนี้มั้ย
แต่ละตัว
ไอ้นี่เอามาทำไมเนี่ย
กูมาแล้ว
เออแยก
มื้อ
เลยดิ
แยกกุ้งแยกกุ้ง
เอาทิ้งนะเนี่ย
นี้น้ำนิ่งครับ
เออดึงลงทะเลด้วย
อะไร
ปูมันก็นิ่มเนี่ย
มันก่อกันอยู่ตัวน่ะ
เออ
เราจะเอาไปนี่อยู่ต้องล้างไว้อยู่
งอมงอมงอม หนึ่งกินครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผ้า
เฮ้ยไม่มีคนอันนี้เอียงนี่
มามวนหันษากันนะครับ
เอากุ้งใส่ไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ต้องไปล้าง
สิขอ อำลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม คลิปหน้าสิภาพไปล่าปลาไงนะครับ
แล้วมันหนีไปดีวะ
เอาใส่ไม่เป็นไร
โอเคครับสวัสดีครับ
เอาสินะมาเลยเบิ่งดูมันหนีบมือ
เด้
ขนาดรวบมันเลยดินี่ มันบ่ปล่อยเลยพี่นิง
ยังไงปล่อยกับปล่อยมันก่อน
ปล่อยไหนมันอีกตัวหนึ่งอยู่น่ะ
เอาปล่อยทั้งสองตัวเลยมันจะปล่อยออกตัวปล่อยมันมันก็จะปล่อยตัว ปล่อยเลย แบบมือออกเลย เออมันหนีจับเอาไหมเออ
กูบ่ยอมแพ้มึงดอกเดี๋ยว
จับเอาไหมไปเลย เอา
โคตรแม่มึงหนีบมือกู
จับเอาไหม
กูจะทุบตายแล้วบาดนี่กูสูดแล้ว
นั่นมันรีใต้หินนั่น
ไหน
นั่นหลังมันนั่นละ
มึงกับกูนี่สู้กันเบิดขึ้นเลย โอ้บ่ได้ไปหาน้ำมูดอกกูหักกามมึงออกเลยบาดมึงหนีบกูบ่ได้แท้
มีหลายปูครับพี่น้องอันนี้บ่เป็นปูม้าครับ
อันนี้ปูมาสอนคนอันจับปูว่าเป็นครับ
จะเป็น ให้ว่าปู
เนี่ยมันยังเดียกามมากัดข่อยอีกอยู่
เนื้อปูหินครับ
บ้านเฮามันตกล็อกเนาะบ้านนี้บ่ได้ล็อกแม่มันกัดเจ็บอยู่เลย
เอาจับขึ้นมาเถอะปูตัวน้อยนึง
ตัวน้อยเลยครับตัวเป็นพ่อตัวใหญ่ข่อยสิเป็นยังไงบ้านนี้ มึงบาดนี่เรียบร้อยโอ้สบายเลยได้กินเบียร์
นี่นักล่าเงินวอนจาก
เจ๊แรกครับเจ๊แรกครับ ขอโทษขอให้อะไร คลิปได้ให้
โอเค